การนั่งสมาธิจะพาเราไปสู่นิพพานหรือการดับทุกข์ได้อย่างไร สวัสดีครับ KongDiscovery Spirit ครับ หลายท่านเนี่ยคงพอทราบกันดีอยู่แล้วว่าการนั่งสมาธินะครับเป็นหนทางไปสู่การดับทุกข์ในศาสนาพุทธนะครับ แต่ว่าไอ้ระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายล่ะนะครับ การเดินทางเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับ ระหว่างการนั่งสมาธิไปถึงการดับทุกข์นะครับ หลายท่านอาจจะมีความเข้าใจว่าการนั่งสมาธิจะทำให้เราได้อภิญญาปาฏิหาริย์นะครับ มีพลังพิเศษ และสุดท้ายก็จะดับทุกข์ได้ ดับกิเลสได้เข้าสู่นิพพานนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองศึกษาดูนะครับ แนวทางของท่านพุทธทาสนะ ท่านพุทธทาสเนี่ยได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือมนุษย์นะครับ หรือว่าแก่นพุทธศาสตร์เนี่ยท่านได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่าเรานั่งสมาธิเพื่อให้ได้สมาธิครับ สมาธินั้นไม่จำเป็นต้องเป็นระดับฌานระดับเข้มข้นมากนะครับ เป็นเพียงแค่คณิกะสมาธิก็ยังเพียงพอแล้วในการพิจารณาธรรม คณิกะสมาธิก็คือสมาธิที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำแปรงฟัน กินข้าวอ่านหนังสือนะครับ หรือทำงานทำการต่างๆเนี่ยก็เพียงพอแล้ว หรืออาจจะเข้มข้นมากกว่าระดับนั้นอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะครับ หลังจากที่เราได้สมาธิมาอันนี้ขั้นสำคัญนะครับ ก็คือเราเอาสมาธิไปพิจารณาธรรมครับ เพื่อให้เกิดปัญญา และปัญญานั้นจะนำพาเราไปสู่การดับทุกข์หรือนิพพานนั่นเองนะครับ ขั้นนี้สำคัญนะครับ แล้วพิจารณาธรรมเนี่ย ธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรยังไงนะครับ ธรรมในที่นี้หมายถึงธรรมชาตินะครับ ก็คือถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วนะครับ เราจะเกิดปัญญาซึ่งไปสู่การดับทุกข์ได้ คราวนี้ธรรมชาติเนี่ยมันมีหลายอย่างที่เราต้องเข้าใจใช่ไหม แต่ว่าธรรมชาติที่เราควรพิจารณาเพื่อให้เกิดการดับทุกข์ได้ มันมีอยู่ไม่เยอะนะครับ หลักๆธรรมชาตินะครับที่ควรพิจารณามีอยู่สามข้อ นั่นก็คือไตรลักษณ์นั่นเอง สามข้อนี้นะครับ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เราเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่แล้วพอผ่านหูนะครับ แต่ว่ามันคืออะไรลองมาฟังกันนะครับ ธรรมที่เราพิจารณานะข้อแรกก็คืออนิจจังเนี่ยกล่าวถึงว่าทุกสิ่งเนี่ยมันไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตายนะครับ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ สุดท้ายก็จะมาลายหายไปอยู่ดีนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลง เช่นเราไม่อยากแก่นะครับ เราไม่อยากเจ็บป่วยนะครับ เราไม่อยากเสียเงินทอง เรามีชื่อเสียงไม่อยากให้ชื่อเสียงมันหายไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นก็จะเกิดเป็นความทุกข์ ก็คือข้อสองก็คือทุกขังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นจะเป็นทุกข์ มันเกี่ยวเนื่องกัน อนิจจังคือความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลง เราก็เกิดความทุกข์ก็เป็นทุกขังข้อสองนะครับ ส่วนข้อสามครับก็คืออนัตตา อนัตตาแปลว่าความไม่มีตัวตนนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับว่าเฮ้ยอนัตตามันหมายถึงยังไง มันไม่มีตัวตน ก็เราเนี่ยมันก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เงินทองตู้เสื้อผ้านะครับ นาฬิกาอะไรเนี่ยมันก็ตั้งอยู่ตรงนี้มันจะไม่มีตัวตนได้อย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยตกตะกอนหรือตกผลึกมาได้นะถ้าอาจจะเห็นต่างจากความคิดของผมเนี่ยก็สามารถ discuss กันได้เลยนะครับอนัตตาในความหมายของผมนะครับก็คืออย่างนี้ลองพิจารณาอย่างนี้ครับสมมติว่าเรามีแบงค์พันอยู่แบงค์หนึ่งนะครับคราวนี้นะเราความเข้าใจของเราก็คือว่าเฮ้ยแบงค์พันเนี่ยสามารถเอาไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ได้ชำระเงินได้ตามกฎหมายนะครับแต่ว่าเราลองคิดดูนะถ้าเราเอาแบงค์พันเนี้ยย้อนกลับไปใช้ในร้อยสองร้อยปีที่แล้วนะครับคิดว่าแบงค์พันจะใช้ได้ไหมครับแบงค์นี้สีเทาๆคำตอบก็คือไม่ได้ถูกไหมครับไม่ได้นะเพราะว่าคนยุคนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แบงค์พันแบงค์นี้แต่ว่าจะใช้เป็นเงินแบบอาจจะเป็นเงินพดด้วงเป็นเหรียญกษาปณ์ประเภทอื่นนะครับที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า แบงค์พันเนี่ยมันไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริง คุณค่าของมัน เกิดจากที่เราตกลงร่วมกันในสังคมปัจจุบันว่า แบงค์พันนี้สีเทาๆนี้ใช้ซื้อสินค้าได้นะครับแต่ในยุคเมื่อร้อยสองร้อยปีที่แล้วเขามีการตกลงร่วมกันหรือสมมุติเป็นแบบอื่นก็คือว่าสมมุติว่าเหรียญกษาปณ์นี้มีคุณค่าแล้วเอาไปแลกเปลี่ยนสินค้าได้หรือเงินพดด้วงเอาไปแลกเปลี่ยนสินค้าได้เพราะฉะนั้นนะครับจะสังเกตว่า เงินเนี่ยนะครับในยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยมันเปลี่ยนไปแสดงว่ามันไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงมันเป็นสิ่งสมมุติตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอ่านะครับนั่นคือเป็นการให้คุณค่านั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าแบงค์พันมีอยู่ไหมสสารมีอยู่แต่คุณค่าของมันเกิดจากที่เราสมมุตินะร่วมกัน เราสมมุติเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งสมมุติถ้าเรามองในมุมนี้นะนะครับในร้อยปีสองร้อยปีที่แล้วเขาก็มีการสมมุตินะครับว่าเงินพดด้วงเอ่ยนะครับเหรียญกระสาบเอ่ยนะครับสามารถใช้แลกเปลี่ยนสินค้าได้นะอันนี้แหละคือความหมายของอนัตตามันไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงถ้ามันเป็นตัวตนที่แท้จริงแสดงว่าไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนมันต้องมีคุณค่าของมันอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงคุณค่าของมันเกิดจากการสมมุติตามยุคตามสมัยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้พูดถึง physical ว่ามันมีตัวตนอยู่แต่เราพูดถึงเรื่องของภายในว่าการให้คุณค่าการสมมุติว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับหรือเราลองมาดูอีกตัวอย่างนะครับก็คือสมมุติว่าเรามีกระเป๋านะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของอิตาลีฝรั่งเศสซึ่งแบบหรูหรามากเลยในความคิดของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าหุย ถือแล้วไฮโซนะถือแล้วมีระดับกิ๊บเก๋ยูเลกานะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเราเอากระเป๋านี้นะครับไปให้คนในหมู่เกาะหนึ่งในกลางแปซิฟิกเลยนะครับซึ่งเขาไม่ได้รู้จักไม่เคยเห็นกระเป๋านี้มาก่อนเขาก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นกระเป๋าหนังใบหนึ่งแค่นั้นนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนตรงหมู่เกาะแปซิฟิกตรงนั้นไม่ได้มีสมมุติแบบเรา สมมติของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่แบบแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาทำ marketing เนาะนะครับแล้วก็เราเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยกระเป๋านั้นแพงเท่านั้นเท่านี้นะครับซึ่งมันก็คือเป็นสมมุติที่ร่วมกันในหมู่แบบคนเมืองนะครับแต่พอไปแบบไปชาวเกาะเนี่ยนะครับเขาแบบมีวิถีชีวิตอีกแบบนึงเขาก็ไม่เคยได้รับการสื่อสารหรือการสร้างสมมุตินะครับโดยการทำ marketing เนี่ยนะครับคนในหมู่เกาะแปซิฟิกนั้นนะได้กระเป๋าไปก็อาจจะมองว่าเออมันสวยมันเป็นกระเป๋าหนังที่สวยนะครับแต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไฮโซมันถือแล้วมันแบบเป็นชนชั้นสูงอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าตรงนี้แหละมันคือไม่มีตัวตนคือยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเป็นอนัตตาครับคือมันไม่มีตัวตนคุณค่าของมันเกิดจากที่เราเนี่ยให้คุณค่าให้ราคาให้สมมุติมันเกิดขึ้นนะครับตามแต่ละคนกันไปนะครับโอเคอนิจจังทุกขังอนัตตาครบแล้วสามข้อคราวนี้เมื่อเราเนี่ยเอาสมาธิมาพิจารณาธรรมตรงนี้นะครับก็คือไตรลักษณ์เนี่ยนะครับเราเนี่ยไม่ได้แบบพิจารณามันโดดๆซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเราเอามาประกอบกันกับการที่เราพิจารณากระบวนการทางจิตใจของเรานะครับซึ่งกระบวนการทางจิตใจของเราตรงนี้นะครับประกอบไปด้วยขันธ์ห้าซึ่งผมจะยังไม่ลงลึกแต่ว่าผมจะพูดให้เห็นถึงกระบวนการตรงนี้ซึ่งค่อนข้างจะมีความสำคัญมากนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอเริ่มด้วยอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกท่านลองคิดว่าท่านเห็นอะไรที่น่ารักน่ารักหรือสวยงามนะครับเป็นดอกกุหลาบก็ได้เฮ้ยดอกกุหลาบช่อนี้สวยงามมากเลยนะครับ การที่เราเห็นดอกกุหลาบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างภายในจิตใจของเรานะอย่างแรกก็คือเราเห็นรูปก็คือดอกกุหลาบนั่นเองนะเป็นภาพมานะครับเข้ามาที่ไหนเข้ามาที่ตาของเราตาเราก็คืออวัยวะรับสัมผัสนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีสองฝั่งละนะครับก็คือรูปกับ อวัยวะก็คือตาเรานะครับสัมผัสกันนะครับซึ่งตัวที่ปัจจัยที่กระตุ้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูปอย่างเดียวนะมันจะมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็อวัยวะรับสัมผัสของเราเนี่ยก็จะมีห้าเช่นเดียวกันคือตาหูจมูกลิ้นกายนะครับก็ห้าเช่นเดียวกันนะครับก็ ในที่นี้ก็คือรูปกับตามาเจอกันนะครับเราจะเรียกว่าผัสสะครับ เราจะเรียกว่าผัสสะก็คือเกิดขึ้นมาละผัสสะนะครับแล้วเราก็รู้ละว่าสิ่งนี้คือดอกกุหลาบนะครับคราวนี้พอเกิดผัสสะเสร็จปุ๊บถัดมาเกิดอะไรขึ้นพอเกิดผัสสะเสร็จปุ๊บต่อมาจะเกิดความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจในรูปนั้นที่เราเห็นนะครับถ้าดอกกุหลาบสวยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอใจเอ้ยสวยจังเลยนะครับอ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกพอใจนะครับเราจะเรียกว่าสุขเวทนาขั้นนี้จะเรียกว่าเกิดเวทนาเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นลักษณะของความพอใจจะเรียกว่าสุขเวทนานะครับแต่ว่าถ้าเกิดความรู้สึกไม่พอใจเช่นเราไปเห็นแมลงสาบแล้วกันนะครับอุ๊ยน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยเห็นแมลงสาบนะครับพอเห็นแมลงสาบเสร็จปุ๊บอุ๊ยไม่ไม่ชอบมันใช่ไหมก็คือไม่พอใจนะครับก็คือผัสสะเสร็จปุ๊บเกิดเวทนาก็คือเป็นลักษณะของเวทนาที่ไม่พอใจ เราจะเรียกว่าทุกขเวทนานะครับแต่ทุกขเวทนานี้นะครับไม่ใช่ยังไม่ใช่ตัวทุกข์ที่แท้จริงเนาะแต่ว่าเป็นลักษณะของความรู้สึกที่เป็นเชิงลบไม่พอใจแล้วกันแต่ยังไม่ใช่ตัวทุกข์ปลายทางตัวสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดเวทนาก็คือความรู้สึกนะครับถ้าเป็นพอใจก็คือเรียกว่าสุขเวทนาถ้าไม่พอใจก็เรียกว่าทุกขเวทนานะครับคราวนี้สิ่งที่มันจะเกิดตามมาก็จะเกิดความรู้สึกว่าความรู้สึกดีฉันชอบนะดอกกุหลาบสวยฉันอยากได้อ่านะครับหรือเห็นแมลงสาบอุ๊ยไม่ชอบเลยเอ้ยไม่อยากเห็นมันนะครับเราก็จะเกิดการอยากหรือไม่อยากครับตรงนี้คือกิเลสนั่นเองอ่าเกิดกิเลสนะครับถ้าเราอยากได้แล้วไม่ได้ก็เกิดอะไรครับเกิดทุกข์นะครับแล้วถ้าเราเนี่ยไม่อยากได้เช่นไม่อยากเห็นแมลงสาบแต่ดันเห็นเราก็เกิดทุกข์เช่นเดียวกันไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้ก็เป็นทุกข์หรือได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้ก็เป็นทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเหตุของการเกิดทุกข์นะเกิดกิเลสแล้วก็เกิดทุกข์ตามมาอ่ะเพราะฉะนั้นผมสรุปกระบวนการนี้นิดหนึ่งนะครับอ่ะมาเริ่มจากอะไรรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนอะแล้วก็ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสกันปุ๊บเกิดเป็นผัสสะนะครับอ่าแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้คืออะไรพอรู้เสร็จปุ๊บเกิดเป็นเวทนานะครับก็คือความรู้สึกพอใจก็คือเป็นสุขเวทนาไม่พอใจก็เป็นทุกขเวทนาพอเกิดเวทนาเสร็จปุ๊บจะเกิดกิเลสตามมาก็คือความอยากหรือไม่อยากนะครับถ้าอยากได้แต่ไม่ได้เกิดทุกข์ใช่ไหมตามมาถ้าไม่อยากได้แต่ดันได้ก็เกิดทุกข์นะครับอันนี้ก็คือตัวสรุปของกระบวนการทางจิตใจนะนี่นะแค่เห็นดอกกุหลาบอันเดียวนะโอ้โหกระบวนการยาวมากเลยแล้วมันก็เร็วมากด้วยตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจเราอะละเอียดเพียงพอที่จะพิจารณากระบวนการนี้ซึ่งมันเร็วมากนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะดับทุกข์อย่างไรนะครับมันเป็นกระบวนการนี้เลยนะครับท่านพุทธทาสเนี่ยบอกว่าเนี่ย ถ้าเราจะดับทุกข์ได้นะขั้นแรกนะอ่าก็คือว่าไปหยุดอยู่ที่ผัสสะครับ ก็คือเราเห็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับอ่าดอกกุหลาบ โอเคดอกกุหลาบจบวางไม่ให้เกิดความรู้สึกเวทนาก็คือพอใจหรือไม่พอใจอ่ะเห็นกระจั่วแมลงสาบอ่ะวางนะครับไม่ให้มันเกิดต่อนะครับอ่าคราวนี้เฮ้ยเราบอกว่าเฮ้ยมันวางมันยากนะเออก็ใช่มันยากจริงเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเราเนี่ยเอาไตรลักษณ์เข้ามานะครับช่วยเพื่อให้มันวางได้นะครับเอาไตรลักษณ์เข้ามาช่วยก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปถ้าเราเห็นซึ้งว่าเฮ้ยกุหลาบเนี่ยเออมันก็คือกุหลาบนะมันสวยก็จริงแต่ว่าเวลามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับมันก็จะเหี่ยวย่นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆไม่จีรังยั่งยืนอ่าเพราะฉะนั้นเราก็โอเคกุหลาบก็เป็นกุหลาบจบอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะ อนิจจังทุกขังอนัตตาคือเอามาช่วยทำให้เราวางได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคถัดมาถ้าเราเนี่ยหยุดที่ผัสสะไม่ได้นะครับคนธรรมดาเนี่ยจะหยุดที่ผัสสะเนี่ยอาจจะยากมากต้องมีการฝึกฝนพอสมควรนะครับเราก็มาหยุดที่เวทนาครับท่านพุทธทาสบอกว่าเฮ้ยพยายามหยุดที่เวทนานะอย่าให้มันเกินไปนะครับเพราะว่าพอมันไปเกิดเป็นกิเลสแล้วมันจะเริ่มเกิดทุกข์ได้แล้วนะครับเพราะกิเลสเนี่ยมันก็เริ่มเผาผลาญจิตใจแล้วนะครับก็คือเกิดที่เวทนาก็คือความรู้สึกพอใจไม่พอใจอ่ะเห็นดอกกุหลาบโอเคสวยจบ แค่นี้อ่าพอใจละโอเคนะครับไม่ได้ไปอยากได้มันหรืออยากมีมันหรือว่าเห็นกระจั่วนะครับแมลงสาบนะครับโอเคโอ้มันไม่ชอบเลยขยะแขยงแต่จบแค่นี้ก็คือไม่พอใจกับมันก็จบนะครับอย่าให้มันไปถึงแบบเฮ้ยไม่อยากได้นะครับนะก็คือโอ้เห็นกระจั่วนะครับขยะแขยงจบนะซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการที่แบบขัดสัญชาตญาณเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่มันจะต้องฝึกฝนนะครับคราวนี้เมื่อถ้าท่านหยุดที่ผัสสะนะครับหรือที่เวทนาได้ท่านก็จะเห็นว่าในกระบวนการเนี้ย เหตุหรือปัจจัยมันหยุดไปละเพราะฉะนั้นผลก็คือกิเลสหรือความทุกข์ก็จะไม่ตามมานี่คือวิธีการในการดับทุกข์นั่นเองคราวนี้ท่านพุทธทาสบอกว่าเออไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราทำได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวเราก็เรียกว่าการดับทุกข์ชั่วคราวหรือนิพพานชั่วคราวครับแต่ว่าถ้าเราสามารถฝึกฝนแล้วสามารถทำได้ตลอดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัจจัยกระตุ้นตัวเราเนี่ยนะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราสามารถวางได้ทุกอย่างเราก็จะดับทุกข์ถาวรหรือว่านิพพานถาวรครับนี่เองครับที่จะเป็นกระบวนการให้ท่านนะครับ ไปสู่นิพพานหรือการดับทุกข์นะผมสรุปรวบรวมกันอีกทีนะนะครับก็คืออย่างแรกนะครับท่านนั่งสมาธิเพื่อให้เกิดสมาธินะครับสมาธิไม่ต้องเข้มข้นมากแล้วเอาสมาธิไปพิจารณาธรรมนะครับเพื่อให้เกิดปัญญานะครับธรรมนั้นมีอะไรบ้างนะครับหลักๆที่ควรพิจารณาก็คือไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเอาธรรมะนั้นหรือไตรลักษณ์นะครับมาพิจารณากระบวนการทางจิตใจนะครับซึ่งมีอะไรบ้างก็คือมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะเป็นตัวกระตุ้นนะครับแล้วก็มีอวัยวะของเรารับสัมผัสนะครับตาหูจมูกลิ้นกายนะครับพอสัมผัสกันเสร็จปุ๊บเกิดเป็นผัสสะนะครับเกิดเป็นผัสสะเสร็จปุ๊บเกิดเป็นความรู้สึกก็คือเป็นเวทนานะครับถ้าเป็นความรู้สึกพอใจก็คือเป็นสุขเวทนาถ้าเป็นความรู้สึกไม่พอใจก็คือเป็นทุกขเวทนานะครับพอเกิดความพอใจไม่พอใจเสร็จปุ๊บถัดมาก็จะเกิดเป็นกิเลสอยากได้หรือไม่อยากได้นะครับพอเกิดเป็นกิเลสเสร็จปุ๊บถ้าได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้ก็เป็นทุกข์นะครับหรือว่าไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้ก็เป็นทุกข์นะครับนี่เป็นกระบวนการนะครับแล้วเราพยายามนะครับพิจารณาแล้วหยุดอยู่ที่แค่จังหวะผัสสะหรือจังหวะเวทนาโดยใช้ธรรมะไตรลักษณ์มาเป็นตัวช่วยในการให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือกระบวนการทั้งหมดนะครับจากต้นจนจบนะครับนี่คือแก่นของพุทธศาสนาที่ผมอยากให้ทุกท่านรู้นะครับเป็นแนวทางที่ท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ยได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านนะครับเอาละครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านสังเกตว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าพุทธศาสนา ไม่ใช่ศาสนาแห่งปาฏิหาริย์หรืออภิญญาหรือพลังพิเศษนะครับแต่พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการฝึกฝนและใช้ปัญญาพิจารณาเพื่อให้ถึงการดับทุกข์ครับผมหวังว่าทุกท่านเมื่อฟังไปแล้วนะครับก็จะพอที่จะดับทุกข์ลงได้บ้างนะครับขอให้ทุกท่านมีดวงตาที่เห็นธรรมครับสวัสดีครับ